เห็นห,หเสบายดีค่ะแลสบดัดีทุกคนมือน,นีเนาะอ่านหนักกฎหมายอานหนักหนักศึกษากฎหมายสิพามาเบิง่งการบรรยากาศของการหาใบประกาศทองหนักศึกษาแพทย์อยู่ที่สวรรค์นขีดเนาะเป็นบรรากาศหายทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมกันเลยนะทุกคนบรรยากาศในการหาใบประกาศสนิยาบัตรของหนักศึกษา วิทยาลายัยวิทยาศาสตร์สุขภาพได้มีควบพดพื้นหลยเติบเนาะมาเนาะทานผู้ชมเออไปทางในห้องเฮียนก็เด้อบอัน,นีเดอ้อเอาอยางมาหอดตอนหน้าห้องเฮียนแล้วนะตอนหน้าห้องเฮียนแล้วสช็รีวิว À, Bạn nhạc cà thang này Hãy thăm xong Xong cân nhạc thang này Hồng Hiền เนาะบรรดาน้องนักเรียนที่จบใหม่ก็กําลังได้ถ่ายฮวมฮวมกับเพื่อนมิตรสหายเนาะที่นิยมนํากันได้เลย3ปีมสายการแพทย์ก็มีแต่แสงใคนเ็บคือบ่เห็นแสงเสายเฮาามันแทงหลังเขาเลยบ่อี พลาดด้วยแสดงพระเาจ้าเข็ดโตหนังสือหนะังพาด้วยอาเขาเลยเขาเลยนะขอภาพสายการแพทย์เนี่ยสายการแพทย์รุ่นที่เท่าไรนี่รุ่นที่สองรนะุ่นที่สเนาะสายการแพทย์รุ่นที่สองอนสิกว่าน่ะการผู้ชมอย่าลืมกดไ like, ลค์กดติดตั้ง ใส่ซองลุงยืนเขาไปหลอดใด้เด่นเลเด้อถ่ายได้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 ขาวเลยมาเขามาเธอละคนเธอละคนมาเขามาเอา่หนกได้หนึ่งสองหนึ่งสองสามห่งอามจะปีเจะต้องนาไีกบ่หมดาวคอขยเครื่งกะทิอีกได้หาเขาอีกใครอีกหนึ่ มันโบเห็นกักเออเด้อเห็นเลยเดวนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคได้แล้วได้ผู้ยิ่งถ่ายนี่สาวตุงมีป้าเกตมีป้าสีมายืนห่วมยินดีน้ำนมบนนี้เนาะขอบขอบใจหลายๆ ไปดีบัตรโรมดีบัตรโรมใหม่บรรยากาศมื่อนี้่เนาะยกขึ้นแต่ไม่จะบวชเพราะผมว่าทายขบหนาลายตาญาติพี่น้องพ่อแม่แต่มากินดีนำลูกนำหลานที่ได้จบการศึกษาใหม่

หนึ่งสองหนึ่งสองสามมื่อนี้วันที่เท่าไรมื่อนี้ที่สหาม้วนๆโอ้ได้ไปสังหรับเสือทานผู้สมมื่อนี้ลูกยิ้พาไปพาหลอ่อพาทานผู้สมมาหล่อวิทะยาลายวิทยาศาสตร์สุขภาพเราเมื่อนี้เป็นมือหักใบประกาศสายอัน <c oughs> สายพยบาบาลเรากะดูคันแหละการแพทย์ที่มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุโขทา่านี่ตรงนี้ก็ห้ยบรรยากาศเบิ่งว่ามีนักเทียนพอแม่นักเทียนอะไรน้องลูกป,ป่าเอาอามายินดีนำการที่ลูกหลานได้จบมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาา น,นี่ก็ม้ากอติดในขอบสนามเนาะว่ได้ม้ากอติดในขอบสนามนะมาเลยม้ากอติดในหงเฮียนนะมาเบิ่งผู้สาวแพทย์จบใหม่นี่อันนี้แม่รับู้สาวแพทย์เลยรับกุสาวยังนี่สากกฎหมายใส่ป้ายเ,เสือมาเหมือนกันสากกฎหมายกลนะับมาเนาะ จบแล้วมีความยินดีนดมื้อนี้เนาะการศึกษาจักปีจงจบาใช้ากเปีจบไปยเรยเจ้าเียนหลักสูตรหยังหลักสูตรการแพทย์น3ปีือว่า 3 năm nữa thì chốt. Sớm thôi, đơ sớm chốt. Cái sự xa mới đơ. Ở สมถือว่าจบอนารุ่นของเจ้ามีจกักร้นศึกษานนีักนประมาณรแพทย์การแพทย์มีจักรารแทมมาคฮะขอบขอบใจขอบขอบใจนองน้อมเนาะลงมา lấy điếc cho đi sao à? điếc cho đi nhắm đây luôn mà nương à đơ đơ nương 1, 1, 2, 3 1 2 3 1ต่อไปได้1 2 3อ่าท่านผู้ชมเนาะขอยินดีนํานักศึกษาที่จบใหม่เนาะโอเคเข้าเลย

รีวิวให้ทานผู้สมได้สมนี่แมนหักใบป,ประกาศเนาะที่หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b e ให้ซ่องลุงยิ้ม,มพาไปพาหลอ,ลอ,อกหน่อยเด้อกดให้แน่เพื่อว่าเอาห้องแฮมดาวสวัรค์เป็นแบบพิดที่ หลังจากสรุปแล้วมอบใบประกาศแล้วนักศึกษาที่จบใหม่ก็ได้ลงมาถ่ายห่ขี้เลมนนีอยากถ่ายนาคนน้ได้คหัอตายเลยมามามาเข้ามาเข่ามากเลขสองเข้าเลยเข้าเลย ล่องยูทูบลุงยุ้ยเด้อนี่เด้ออย่าลืมกดซับสไคร้ให้เนี่เด้อรีวิวภาพภาพสวยๆให้ทานผู้สมได้สมใหม่ลาไายไหม strong năm nạc sức xá thì chốc mày nó cắt chốc mày nhìn đi năm nó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn นี่เนาะส่องลุงป้าปยป้าหลอ่อเออรีวิว,วอีกเันึงรีวิวให้ทานผสมได้รับสมอีชกกิ้นนึง